สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาลองหาเทรนด์สินค้านะครับ สักอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้แนะนำในเรื่องของเว็บไซต์ Kalodata แล้วนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราสามารถที่จะหาเทรนด์สินค้าหาสินค้าขายดีใน TikTok นะครับ หากระแสนะครับว่าสินค้าตัวไหนที่น่าจะนำมาขายน่าจะนำมาทำเป็นนายหน้านะครับ เราเข้ามาที่ตัวนี้เลยนะฮะ คาโลดาต้า ดอท คอม นะครับ เราลองมาดูสินค้านะครับที่ขายดีกันที่เราสนใจกันนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนนะ ลองสักหมวดหมู่หนึ่งนะครับ เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้กระแสอะไรตัวไหนมานะ เราเลือกอุปกรณ์ภายในบ้านนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ หรือ สามสิบ วันก็ได้นะ เอา เจ็ด วัน รายได้เนี่ยให้เราเลือกไปที่ระดับ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น หรือทั้งหมดนะฮะ เอาสักสักระดับ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น นะ แหล่งที่มาก็คือให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับ เอาเอาวิดีโอดีกว่านะครับ บางคนก็ไม่ถนัดนี้ที่จะไลฟ์นะครับ แนวโน้มรายได้ก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อ่ะลอง search ดู ก็นี่ก็จะเป็นสินค้าในหมวดอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านนะครับ ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ตัวไหนขายดีนะครับ ในภายในเจ็ดวันที่ผ่านมานะครับ อืม ก็จะมี สิบ อันดับนะฮะ ก็จะมี อ่า ผ้าใบ เต็นท์ผ้า ผ้า ผ้าเต็นท์นะครับ นี่ ผ้าใบ เดี๋ยวเราลองมาดู มาดูคลิปนะครับ ก็ทำคลิปกันยังไง
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตตอบกลับคอมเมนต์นี้นะคะ ผืนใหญ่มาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะลูกค้าสำหรับรีวิวนะคะ ผ้าใบกันแดดกันฝนนะคะ ผ้าใบ หกร้อยดี นะคะ รุ่นนี้ยอดนิยมเลยค่ะ ตัวท็อปของร้านเราเลยนะคะ ลูกค้า ขนาดนะคะ สามคูณสองหลานะคะ สองจุดแปดห้าคูณหนึ่งจุดแปด เมตรนะคะ รา
คลิปง่ายๆนะครับ แต่ว่าเขาเป็นน่าจะเป็นรายใหญ่นะครับ ที่ทำการขายตัวนี้ อันนี้ในหมวดเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับ ยอดขายก็อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปด ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ มาดูชั้นวางของนะครับ อันดับสอง ชั้นวางของ
เป็นคุณแม่สายประหยัดเต็มตัวแล้วจ้า ล่าสุดแม่สั่งชั้นมานะคะ
อ่าอันนี้
แบบมีล้อเลื่อน สั่งมาแบบสี่ชั้นเลยจ้า ราคาแค่ร้อยสามสิบห้าบาทเอง แม่ก็กะว่ามาใส่ของให้มันเป็นระเบียบเนาะ โอเค พากไปพากมาลูกก็เริ่มร้องแล้วจ้า แต่สั่งมาก็ตั้งใจเอาไว้ใส่แต่ของลูกแหละจ้า
อันดับสองก็จะเป็นชั้นวางของนะครับ ยอดขาย ยอดขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชิ้นนะฮะ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา สเปรย์ ล้างแอร์ ล้างรถยนต์นะครับ มาดูตัวนี้
ฉีดให้โฟมนะครับ ให้มูสโฟมออกมาถึงข้างหน้าเลยนะครับ อ่าแค่นี้พอนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งนะ ฉีดเข้าไปเลยนะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้มีกลิ่นหอมนะครับ มูสโฟมตัวนี้จะเข้าไปทำความสะอาดช่องแอร์ตรงนี้ แล้วก็ไหลไปทำความสะอาดคอยล์เย็นที่อยู่ข้างในคอนโซล ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะไหลออกไปท่อน้ำทิ้งของแอร์เองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผ่านมาหนึ่งชั่วโมง
อ่า
เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะครับ อ่าตรงนี้
อ่ะสมมุตินะครับ ว่า อ่ะ ผม ผมสนใจตัวเนี้ย นะครับ สเปรย์ล้างแอร์ล้างรถยนต์นะครับ ตัวนี้นะ อ่า ทีนี้นะครับ พอเราได้สินค้าที่เรา สนใจแล้วนะครับ เราก็ มาคลิกตรงนี้นะครับ เป็นลิงก์สินค้าที่ TikTok นะฮะ เราก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ตัวนี้ขายดี นะ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์สินค้าที่เขาขายใน TikTok นะครับ เราก็จำชื่อไว้นะครับ ราคาจำ จำพวกรายละเอียดของของตัวนี้ไว้นะครับ เราก็จะเข้าไปดูใน TikTok อีกทีหนึ่งนะครับว่า ยังไง ว่าเขาให้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็เรามาดูวิธีการที่เราจะหาคลิป นะครับ มาทำ เป็น คลิปทำในหน้าขายนะฮะ สมมุติว่าเรา เราอยู่หน้านี้เนี่ยนะครับ เราอยู่หน้านี้นะครับ เรา ไปที่ลิงก์สินค้านะครับ หรือคลิกตรงนี้ก็ได้ครับ อ่า จากนั้นเราก็ save image นะครับ save image as เอาไว้นะ อ่ะผมก็จะเซฟไว้ที่ document ผมนะ จากนั้น เมื่อเราได้ภาพตัวนี้แล้วนะครับ เราก็จะไปที่ ในส่วนของ อ่าหนึ่งหกแปดแปดนะครับ หรือเถาเบาก็ได้นะครับ อ่า หนึ่งหกแปดแปดนะครับ เราก็ มาคลิกที่ตรงนี้เลยนะครับนี่รูปกล้องตรงนี้นะครับนี่ รูปกล้องตรงนี้นะ แล้วทีนี้เนี่ย ผมเซฟไว้ที่ตรงนี้ ผมก็จะเอาเข้ามานะครับ อ่า เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเยอะเลยนะครับสำหรับ เจ้าสินค้าตัวนี้นะครับ เราลองคลิกเข้าไปดูนะครับว่า มันจะพอมีคลิปวิดีโออะไรหรือเปล่า เราได้ทำ นะครับ อ่าตัวนี้มีนะ อ่าสมมุติว่า ผมผมต้องการตัวนี้แล้วกัน คลิปวิดีโอนะที่เราจะเอาไปตัดต่อผมก็จะ นี่ใครใช้ Chrome นะครับ Google Chrome เนี่ยง่ายๆเลยครับก็จะมีเนี่ยเห็นไหม คลิกขวานะครับแล้วก็ Save Video As นะครับ อ่า ตัวนี้ ผมก็จะได้วิดีโอแล้วนะครับเป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ นี่ครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะไปอยู่ที่โฟลเดอร์ที่เรา ได้ทำการดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ อ่ะลองเปิดดูนะฮะ อ่านี่ก็เป็น วิดีโอที่เราดาวน์โหลดออกมานะครับ จาก คลิปจีนนะครับจากเว็บจีนนะ โอเค นะครับก็จะเป็นเกร็ดความรู้นะ จากหนึ่งหกแปดนะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่เรา อ่าเซฟมาจากหนึ่งหกแปดนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ อ่าในส่วนของการ หา หาสินค้าที่เราสนใจที่จะเอาไปทำเป็นนายหน้านะครับแล้วก็ ขั้นตอนของการหาคลิปวิดีโอนะครับว่าเราสามารถที่จะไปหาแหล่งไหนนะครับ ในส่วนของเทคนิคของการตัดต่อหรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรารอ ชมคลิปต่อไปนะครับ กดติดตามกด กระดิ่งกด Subscribe ไว้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามที่จะหาเทคนิคนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่ง ผมก็ไม่ได้มียอดขายอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าไอ้เทคนิคพวกนี้เนี่ย นะครับ ใครที่รู้แล้วนำไป ปรับใช้นำไป หารายได้เนี่ย ผมว่าหลายคนเนี่ยครับ ถ้าถ้ารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเขา เขาจะมีวิธีการของเขาเองนะครับ เขาก็จะเก่งของเขาเองนะครับสำหรับใครที่ เก่งเรื่องตัดต่อเก่งเรื่องอะไรอยู่แล้วเขาก็จะ เก็ตเลยทันทีเลยทีเดียวนะครับ ว่าเราจะสามารถที่จะหาแหล่งซอสข้อมูลอะไรอะไรไงได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอาจจะมาแนะนำนะครับ วิธีการถ้าเราได้คลิปวิดีโอตัวนี้แล้วเนี่ย เราจะไปตัดต่อทำอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ